มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แบบนี้ก็ได้เหรอ หนุ่มหาดใหญ่โพสต์อวดฉ่ำ ภูมิใจ จากสถานการณ์มหาอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่ยังคงวิกฤตนะคะ หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมสูง ผู้ประสบภัยจำนวนมากบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในชีวิต บางรายไม่ได้รับอาหารมาหลายวัน ต้องดิ้นรนเอาอาหารที่สามารถพอประทังชีวิตได้ ท่ามกลางน้ำท่วมที่ยังไม่ลดลง ล่าสุดนะคะในโลกโซเชียลมีคลิปกลุ่มชาวบ้านเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อที่จะหยิบอาหารที่สามารถกลับมารับประทานได้ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สองด้านนะคะ บางฝ่ายมองว่าน่าเห็นใจเพราะอยู่ในภาวะหิวโหย แล้วก็ไร้ทางเลือกขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามว่านี่คือการช่วยเหลือตัวเองในภาวะภัยพิบัติ ขณะเดียวกันนะคะ เพจ Army Military Force ได้โพสต์ภาพ หนุ่มคนหนึ่งโพสต์ โชว์รูปในโซเชียลเป็นการถ่ายภาพในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์บุหรี่ ที่กองอยู่จำนวนมาก พร้อมระบุว่าหนุ่มหาดใหญ่เขต แปดอวดฉ่ำ ภูมิใจปล้นเหล้าเบียร์บุหรี่ แล้วก็สินค้าอื่นในเซเว่นร่วมแสนบาท ก่อนอัพลงสตอรี่ ไอ จี จนกลายเป็นกระแสดราม่าหนักในออนไลน์ขณะนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ